ไปแลกแก้โคนกันบ้างนะครับกกตแก้โคนเองนะครับนะก็เร่งสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งลดปัญหาการกระทำผิดกฎหมายพร้อมย้ำนะครับว่าทำผิดต้องรับโทษขั้นสูงสุดเลยนะครับอันนี้ที่จัดขึ้นในโรงแรมทวินโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชคณะกรรมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตนะครับโดยมีนายอภินันท์พึกพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานพร้อมด้วยผู้สมัครสส แบ่งเขตนะครับผู้ช่วยอาเซียงผู้กรวดสำนักงานกกตหัวหน้าราชการและประชาชนที่สนใจเข้าร่วมรับฟังครับ
นายอภินันท์เพือกพองค่ะท่านผู้ว่าเนี่ยก็กล่าวอวยพรให้ผู้สมัครสสทุกท่านโชคดีนะและถ้าหากว่าได้รับเลือกค่ะก็อยากจะให้ทุกท่านทำตัวให้ดีโดยอยากให้จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นจังหวัดต้นแบบในเรื่องของความโปร่งใสพร้อมกับฝากให้ผู้สมัครทุกท่านค่ะไปศึกษารายละเอียดกฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆให้ดีกันค่ะจะได้ไม่กระทำผิดการเลือกตั้งรวมไปถึงเน้นย้ำให้ข้าราชการทุกคนทุกหน่วยงานวางตัวเป็นกลางด้วยทางด้านของนางสาวนุชนภางลิมดุลไพบูลย์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าการประชุมในวันนี้เนี่ยค่ะก็เพื่อจะให้ความรู้แล้วก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็วิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งอีกทางเป็นการสร้างการยอมรับพ้นจากการเลือกตั้งมีน้ำใจนักกีฬาทางช่วงก้อนแล้วก็หลังเลือกตั้งค่ะเพื่อให้กระบวนการหาเสียงมีความโปร่งใสและสุจริตไม่สื่อซิดค่ายเสียงโดยในขณะนี้ค่ะพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ยังไม่พบผู้กระทำความผิดการเลือกตั้งและถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดค่ะสามารถแจ้งเหตุได้เลยที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชฝั่งเสียงของผอ.กกต.จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
อืม
รับเลือกตั้งทีมงานผู้ช่วยหาเสียงมาเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งตามข้อกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะโดยทำกิจกรรมเพื่อให้วาดหวังไว้ว่าเพื่อให้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นผลการเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมเป็นไปชอบด้วยกฎหมายและผู้สมัครหรือทีมงานผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยกระทำความผิดกฎหมายน้อยที่สุดค่ะแล้วก็ให้มีเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านที่เกี่ยวเนื่องจากการเข้าใจผิดในสาระสำคัญของข้อกฎหมายให้ให้น้อยที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการเลือกตั้งเนี่ยณตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาหนักใจเท่าที่ควร ทุกเรื่องทุกอย่างตอนนี้เดินไปตามปฏิทินไทม์ไลน์ของการเตรียมการเลือกตั้ง
เอาเลยครับ
อ่านะคะก็รณรงค์กันนะคะคนที่มีสิทธิ์ก็ไปใช้เสียงผู้สมัครก็ต้องระวังเรื่องกฎหมายการจะไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง
อืม อะไรนะคนมีสิทธิ์ใช้เสียง
คนมีสิทธิ์ก็ไปออกออกลงคะแนนเสียง
อ่าลงคะแนนเสียงนะครับอ่ะวันที่สิบสี่พฤษภานะครับ
<laughs> อ่ะ ค่ะ